สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง My Dream อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่า EP ที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันเนาะ ความฝันนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราฝันนะคะ ถ้าเราตื่นเช้ามาเนี่ย เราจะทำให้เหมือนเราเหมือนคนที่นอนหลับไม่เต็มอิ่มเนาะ เพราะว่าการหลับฝันนะคะ มันจะเป็นภาวะที่เราหลับไม่สนิท คราวนี้ความฝันมันก็มีหลายระดับใช่ไหมคะ ตั้งแต่ระดับธรรมดาไปจนถึงระดับกลาง ระดับกลางอาจจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันที่ ในโลกของความเป็นจริงเราอาจจะทำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าในโลกของความฝันเราสามารถทำสิ่งนั้นได้เนาะ จนไปถึงระดับ hardcore หน่อยก็คือระดับที่เป็นฝันร้ายมากๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ความฝันนะคะมันสามารถบ่งบอกถึงภาวะความเครียด หรือความวิตกกังวลในช่วงเวลานั้นๆของเราได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าเรามีภาวะความเครียดที่เราไม่อยากจะเผชิญ หรือว่าเราจำเป็นจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะ เราอาจจะเก็บไปฝันในรูปแบบของการวิ่งหนี หรือไม่ก็เป็นรูปแบบของการต่อสู้อะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะต่อสู้กับคนที่คิดไม่ดี หรือว่าต่อสู้กับสัตว์ร้ายเป็นต้นนะคะ มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกภาวะของเรา ที่ต้องเผชิญในสถานการณ์นั้นๆเนาะ คราวนี้เรื่องราวที่เกี่ยวกับความฝันที่จะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความฝันบอกเหตุค่ะ ความฝันนี้ค่ะ ครั้งแรกค่ะ เกิดกับเราในช่วงที่เราอยู่ประมาณปี 2 หรือปี 3 เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นความฝันที่เกี่ยวกับว่า คืนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะคะ เราก็นอนหลับฝันไปเนาะ เราฝันไปว่า ญาติของเราค่ะ ที่มีอาชีพออกเรือ หาสัตว์ทะเลนะคะ คราวนี้เราฝันว่า เขาไม่สามารถเอาเรือวิ่งออกจากคลองได้ เนื่องว่าน้ำมันแห้งอะค่ะ ก็เลยไม่สามารถเอาเรือออกได้ คราวนี้เราก็ตื่นเช้ามาเราก็ไปเล่าให้ญาติฟัง ญาติเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เราเองก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คือคิดว่ามันก็คงเป็นความฝันธรรมดาเนาะ แต่ว่าเรือวิ่งออกไปได้สักพักนะคะ ประมาณ 10 นาทีอะค่ะ ก็ต้องวิ่งกลับเข้ามา แล้วก็สอบถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาก็เลยบอกว่ามันมีน้ำเข้าผิดปกติ คราวนี้ปกติแล้วอะ เวลาที่ชาวประมงจะ ออกเรือเนาะ ออกไปข้างนอกทะเลอะค่ะ เขาก็จะมีการสูบหรือว่าวิทน้ำออกจากเรือก่อน เนื่องจากว่าถ้ามีน้ำปริมาณมากเกินไป มันจะทำให้เรือเสียการทรงตัวเวลาที่ต้องไปเจอคลื่น หรือว่าวิ่งออกทะเลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ น้ำที่เกิดก็คืออาจจะเกิดจากน้ำฝน ที่ตกลงมาหรือว่าเกิดจากน้ำที่ค้างจากอวนเวลาเอาไปลอยในทะเลอะค่ะ แต่คราวนี้พอสูบไปแล้วก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมถึงยังมีน้ำเข้ามาในเรือ ก็เลยวิ่งเข้ามาดูสรุปแล้วก็คือมีรูรั่วที่เรือนะคะทำให้ไม่สามารถเอาเรือออกได้จริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตรงกับเหตุการณ์ที่เราฝัน 100% แต่ผลลัพธ์ของมันก็คือตรงที่ว่า เรือไม่สามารถวิ่งออกจากคลองได้ค่ะ คราวนี้เรื่องราวก็ผ่านไปเนาะเราก็ มาใช้ชีวิตทำงานอยู่ในเมือง คราวนี้ความฝันที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะก็เป็นช่วงเวลาที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะกลับบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมคะ คราวนี้เวลาที่เราจะกลับมาทำงานในเมืองอะค่ะ เราจะชอบเดินทางช่วง เช้ามืดของคืนวันจันทร์นะคะ คราวนี้วันเสาร์เนาะ คืนวันเสาร์เราก็ฝันไปว่า มีหมาสีดำ2ตัวนะคะ วิ่งไล่ขับเรา แต่ว่าไม่สามารถกัดเราได้นะคะ คราวนี้เราก็ตื่นมาแล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอีกหรือเปล่า คราวนี้ วันจันทร์ของตี 4เนาะ เราก็ขับรถออกจากบ้านนะคะ เดินทางปกติ แต่ว่าเส้นทางบริเวณนั้นนะคะ เขาจะมีการทำถนน คราวนี้ ไฟฟ้าบริเวณนั้นมันก็เลยไม่มี มันจะมืดมากค่ะ แต่ว่าจุดนั้นน่ะจะมีหมาตัวหนึ่งที่ชอบวิ่งขับเราอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่สีดำนะคะเพื่อนๆ มันเป็นสีขาวน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะค่ะ คราวนี้พอไปถึงจุดนั้นเขาก็วิ่งขับเราจริงๆ เราก็ระวังหมาตัวนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะเพื่อนๆ ในขณะที่เรากำลังมีจุดสนใจกับหมาตัวนั้นอยู่ที่ว่าวิ่งดักหน้าเรานะคะ เราได้ยินเสียงฝีเท้าอะไรสักอย่างออกอยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ไกลจากเราอะค่ะ พอเราหันไปมองอะมันเป็นหมาตัวสีดำซึ่งใหญ่มาก มันคล้ายๆกับลักษณะที่เราฝันเห็นเลยค่ะ แล้วอะจากแสงไฟท้ายรถที่ไปกระทบไปโดนนะคะ ก็ทำให้เราเห็นว่ากล้ามเนื้อขาเขาเยอะมาก แล้วเขาก็มุ่งมั่นเต็มที่ คืออีกนิดเดียวอะ เขาจะถึงขาเราแล้วเราเลยต้องยกขาขึ้นนะคะ แล้วก็รีบขับ เพื่อที่จะหนีให้พ้น จุดที่เกิดเหตุนั้นนะคะ โชคดีที่ว่าไม่มีรถสวนเรามา หรือว่าไม่มีรถตามมากระชั้นชิดนะคะ ทำให้ ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอันตรายร้ายแรง ต่อร่างกายหรือว่าทรัพย์สินของเราอะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ <laughs> ก็ผ่านมาได้ แล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากค่ะ ถ้าใครได้เจอสภาวะนั้นเนาะ คงจะเข้าใจ คราวนี้ เรื่องราวสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความฝัน ที่บอกเหตุ เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ความฝันนี้ เกิดขึ้นช่วง ปลายมีนาค่ะ เป็นช่วงที่มันก่อนเกิดเหตุการณ์จริงประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเนาะ เราก็ฝันไปว่า เราอะกลับไปบ้านแล้วอะพบว่าที่บ้านอะลมพัดแรงมากค่ะ เราก็เลยบอกกับแม่ว่าแม่นี่ลมพัดแรงมากเลยนะ แล้วอะสุนัขของเราที่อยู่ข้างนอกเขาจะอยู่ยังไง ให้เขาเข้ามาข้างในไหม แล้วก็หาผ้าอะไรปูให้หน่อย เพราะอากาศมันหนาวมาก เราฝันแบบนี้ค่ะ คืนเว้นคืนติดกันเลยนะคะ เราก็เลยเอ๊ะ มันจะเกิดเหตุการณ์ได้ยังไง ไม่มีทางหรอก เพราะว่า หน้านี้มันเป็นหน้าร้อนใช่ไหมคะ มันจะมีอากาศหนาวเกิดขึ้นได้ยังไง เราก็คิดว่าอย่างนั้น คราวนี้เราอะกลับบ้านช่วงวันหยุดของ เกือบกลางเดือนเมษาแต่ยังไม่ถึงสงกรานต์ดีนะคะ แล้วเราก็เลือกเสื้อคลุมเนาะ คราวนี้เราก็คิดในใจว่าอากาศร้อนแบบนี้เอาเสื้อคลุมธรรมดาไปดีกว่า เราก็ไม่ได้เอาตัวหนาไป พอกลับไปถึงบ้านมันก็อากาศก็ปกตินะคะ แต่สักพักประมาณสายๆเกือบเที่ยงแล้วเนาะ ก็มีฝนตก พอหลังจากฝนตกอะค่ะ คือสภาวะอากาศมันลดต่ำลงจนหนาวมากอะค่ะ หนาวเหมือนช่วงที่เราไปกางเต็นท์แถวสระบุรีนครนายกบนเนินเขาอะค่ะ อากาศเป็นอย่างนั้นเลยอะค่ะ มันหนาวแบบผิดปกติ ถ้าเพื่อนๆพอที่จะจำข่าวได้อะค่ะ ที่เกิดเหตุการณ์ช่วงมีอากาศหนาวช่วงเดือนเมษายนนะคะ นั่นแหละค่ะ คือเหตุการณ์ที่เราไปเจอที่บ้านเราพอดี แล้วก็บอกกับแม่ฟังเนาะว่า เออเนี่ยหนูฝันแบบนี้แบบนี้รู้อย่างนี้หนูเชื่อความฝันตัวเองก็ดี ก็ไม่คิดว่า มันจะแบบตรงกับสิ่งที่เราต้องเจอเนาะ นี่ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ เผื่อถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเหตุการณ์ที่เป็นความฝันบอกเหตุ ลักษณะคล้ายๆเราแบบนี้ก็เอามาแลกเปลี่ยนให้เราฟังได้นะคะ ความจริงแล้วอ่ะมันจะมีความฝันอะไรที่ประหลาดๆเยอะเนาะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราได้ฝันได้เจอมา แต่ว่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับความฝันที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นภัยหรืออันตรายต่อตัวเราอะค่ะ ก็เลยเก็บเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก็เพื่อนๆก็ฟังเป็นนิทานไปนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงครั้งหน้าเดี๋ยวถ้ามีเรื่องเล่าอะไรอีกก็จะเอามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะสำหรับการรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ